นะครับกับสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับณสักเหล็กวันนี้ก็จะมาศึกษา สะสมแบ่งปันนะครับพระเครื่องหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่นะครับรุ่นช้างคู่เนี่ยที่อยากนำมา บอกกล่าวหรือว่าอยากมาให้ศึกษาร่วมศึกษากันเนี่ยก็เพราะว่าช้างคู่ในปัจจุบันนี้นะครับของเก๊มีลอกเลียนแบบเยอะมากๆและก็ของเก๊ทำได้ประมาณ 80% ก็ถือว่ายังไม่ดีมากนักสำหรับในวงการพระเครื่องที่ทำเก๊นะครับวงการพระเครื่องทำเก๊เนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วนะครับพระจะขึ้นจะลงไม่เกี่ยวกับพระเก๊นะครับขึ้นอยู่กับสายตรงหรือว่าประวัติการสร้างพระนะครับมวลสารเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับแบบนี้นะครับคนจะเก็บพระเนี่ยก็ต้องมีมวลสารดีที่ไปที่มาดีนะครับไม่เกี่ยวกับพระเก๊พระแท้นะครับ FC นะฮะบางคนเขาบอกว่า พระเก๊เยอะไม่มีคนเล่นไม่ใช่นะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับเก๊เนี่ยถมบ้านผมเนี่ยมิดเลยนะของเก๊สมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีเป็นร้อยรถ10 ล้อนะครับ สร้างทุกวันทุกเดือนทุกปีนะครับของแท้เนี่ยมีอยู่100 กว่าองค์เองเห็นไหมพระก็ไม่เห็นถูกเลยนะครับ FC เพราะฉะนั้นเราต้องตามทันนะครับตามทันของเก๊เราต้องไวกว่าของเก๊นะครับเพราะฉะนั้นช้างคู่ศึกษาไม่ยากเลยนะครับขอแค่ว่าเราเนี่ยเปิดใจรับฟังนะครับไม่ใช่ว่าเราเช่ามาเราโดนมาแล้วเราจะโดนทักเก๊เอ้ยพี่ยังไม่แท้นะเราจะมีอารมณ์ นะครับมีความไม่พอใจแบบนั้นไม่ใช่เท่ากับว่าเราไม่ได้เปิดใจเนาะ FC ศึกษาร่วมกันนะครับโลกโซเชียลโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันแรงนะครับณปัจจุบันนี้นะครับหลอกกันไม่ได้แล้วนะครับ FC นะฮะวันนี้ก็จะมาพูดถึงหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่นะครับหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่เนี่ยออกวัดท้ายน้ำ นะครับปี 2526 เป็นพระรูปหล่อที่ใช้รูปแบบการหล่อเนี่ยรูปแบบหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอันโด่งดังในอดีตนะครับองค์ มาเป็นต้นแบบ นะครับแล้วก็หล่อได้สวยงามที่สุดรุ่นหนึ่งและโด่งดังและได้รับความนิยม อย่างมากในยุคปัจจุบันนี้นะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยจัดสร้างออกมา หลายพิมพ์หลายอย่างด้วยกันประกอบด้วยพระบูชาหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็มี5นิ้วมี9นิ้วนะครับรูปหล่อทองแดงเนื้อเงินทองเก่า นะครับรูปหล่อเล็กกรรมการเหรียญรูปไข่หลังหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญกลมเล็กเหรียญใบมะขามนะมีหมดนะครับแล้วก็จะมีพระปิดตาเนื้อผงช้างคู่นะครับแล้วก็ประวัติการสร้างของเขานะครับ FC พระรูปหล่อเนี่ยได้จัดสร้างตามแบบ โบราณเลยแบบพิมพ์ พระพิมพ์นิยมองค์เก่าของกำนันวิรัตนะครับหรือว่าเสี่ยฮะนะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักกันดีถ้าพูดถึงรูปหล่อเสี่ยฮะนะครับพิมพ์นิยมเสี่ยฮะเนี่ยโอ้โหโด่งดังไปทั่วประเทศจริงๆนะครับเพราะว่ารูปหล่อองค์นี้สวยสุดในประเทศไทยแล้วนะผมมองว่าอย่างนี้นะครับนะฮะแล้วก็โดยทางวัดเนี่ยได้นำพระเครื่องหลวงพ่อเงินองค์แชมป์น่ะของเสี่ยฮะเนี่ยครับมาเป็นองค์ต้นแบบนะครับมาเป็นองค์ต้นแบบในการจัดสร้างล้อพิมพ์ออกมาเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่นี้เองนะครับทำให้พิมพ์ ทรงออกมาเหมือนของเก่า เดะเลยนะครับ FC นะฮะแต่ว่าหล่อโดยสมัยใหม่กว่าสมัยเก่าของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่ท่านทำไว้นะครับส่วนพิธีการ จัดสร้างหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่เนี่ยก็ได้ทำตามแบบฉบับแบบโบราณเป๊ะเลย โดยดูฤกษ์งามยามดีต่างๆนะครับตั้งแต่พิธีจัดเททองนะครับแล้วก็พิธีหล่อพระโดยมีพราหมณ์นุ่งห่มขาวถือศีลเป็นเดือนๆนะครับก่อนจะมาเข้าพิธีเททองนะเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์นะครับของพระเครื่องชุดนี้นะฮะผมถึงชอบมากนะครับนะฮะพระเครื่องเนี่ยจะให้ดีนอกดีในต้องเกิดความชัดเจนและก็ มุมานะความตั้งใจนะครับนี่ แล้วก็คณาจารย์ที่เข้าร่วมล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้นล้วนๆเลยนะครับและก็ช่วยกันปลุกเสกอย่างเข้มขลังโดยอาศัย รูปหล่อ บูชาองค์เก่าของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับที่อยู่กลางลานพิธีด้วยนะครับอีกทั้งได้มีการอัญเชิญดวงวิญญาณของหลวงพ่อเงินพุทธโชติให้มารับรู้นะครับในการเททองหล่อพระเครื่องชุดนี้นั้นนะครับเสมือนว่าหลวงพ่อเงินท่าน ได้มาปลุกเสกเองในพิธีเลยนะครับก็อัญเชิญมานะครับแล้วก็มากล่าวถึงเรื่องมวลสารเนาะมวลสารในการหล่อรุ่นช้างคู่รุ่นนี้นั้นนะฮะทางวัดได้นำ โลหะ เก่าแก่ในสมัยก่อนนะครับทั้งของวัดบางคลาน นะวัดท้ายน้ำนะครับแล้วก็อาทิเช่นโลหะ ระฆังเก่านะครับขันทองเหลืองเข็มขัดนะครับและเครื่องใช้ทองเหลืองนะครับโบราณรวมถึงสร้อยทองคำนะครับสร้อยเงินสร้อยนาคนะครับที่มีคนเอามาบริจาค นะครับ ก็เอามาเป็นส่วนผสมมาหล่อหลอมหมดเลยนะครับจัดสร้างพระเครื่อง รุ่นช้างคู่ เนี่ยนะครับก็จัดว่าได้มวลสารดีๆทั้งนั้นเลยนะครับมูลค่ามวลสารนับไม่ถ้วนเลยแล้วก็ได้พวกเครื่องรางตะกรุดพระเครื่องของหลวงพ่อเงินเก่านะครับพระเกจิในสายพิจิตรเพียบเลยทำให้เนื้อ เราจะสังเกตฮะได้เลยนะครับว่า เนื้อหาขององค์พระแต่ละองค์เนี่ยเก่านะครับเก่าเกินอายุเลยนะครับแล้วก็พอมีความเก่าปุ๊บเนี่ย ข้ามคล้ายของนะครับความไก่เนี่ยเก่าเนี่ยข้างขาย ของดั้งเดิมของหลวงพ่อเงินเลยนะครับจะมีกระแสเนื้อเข้มข้นผิวออกเป็นทองนะครับเหลือบเขียว นะครับก็มีหลายวรรณะออกไปนะครับพระทุกองค์เนี่ยจะต้องมีคราบเบ้านะครับคราบแป้งนะฮะพระ เนี่ยก็ นับว่าเป็นผิวพระที่คลาสสิกนะครับพระร่วมสมัยที่คลาสสิกองค์หนึ่งเลยแล้วก็เป็นพระที่ผมเชื่อว่าเก๊ยังไงก็ยังทำไม่เหมือนนะครับนะฮะแล้วก็พระรูปหล่อทุกองค์นะครับจะคว้านเป็นรูนะครับคว้านเป็นรูจำไว้นะ FC นะฮะจะต้องมีรูมีรอยคว้านแล้วก็มีรอยอุดนะครับคว้านเพื่ออะไรนะครับคว้านเพื่อบรรจุผงปัทมังอิทิเจตีนิสิงเหผงมหาราชและผงพุทธคุณ108นะครับและที่สำคัญผงที่ผสมกับไม้โพเสาตะลุงช้างซึ่งเหล่าศิษย์หลวงพ่อเงินทั้งหลายทราบดีว่า เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ยุคสมัยหลวงพ่อเงินท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับก็ได้นำมาเป็นมวลสารที่อุดในก้นพระด้วยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ พวกไม้โพอย่างตะลุงช้างเนี่ยก็โดยหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านจะมาล้างหน้าตอนเช้าทุกวันนะครับที่ต้นโพต้นไม้นี่นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับรดน้ำมนต์มาตั้งแต่โบราณเลยนะครับแล้วก็เวลาท่านจะราดน้ำเนี่ยจะล้างหน้าลงโคนต้นไม้แล้วก็จะว่าคาถามงคลก่อนจะรดน้ำลงพื้นทุกครั้งนะครับทำให้พระเนี่ย เกิดความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ได้ว่าได้มวลสารดีและกันนะครับมาอุดพระ นะครับนี่คลาสสิกมากนะครับคลาสสิกมากๆเลยก็ นับว่า เป็นพระที่ อนาคตไกลอีกรุ่นหนึ่งนะครับอนาคตไกลอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็พระเกจิเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเนาะระยะสั้นๆเพราะว่าเกจิเนี่ยเนืองแน่นมากมายเลยแล้วก็ได้ทำพิธีปลุกเสกพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่วันที่23มกราคมนะครับปี26ขึ้น10ค่ำเดือน3ปีกุลนะครับอุโบสถวัดไทยน้ำหลังจากนั้นก็ได้ฉลองครั้งยิ่งใหญ่อีกหลายๆพิธีนะครับรวมทั้งหมด7วัน7คืนนะครับ7วัน7คืนนะครับนี่เขาก็จะมีนะครับ FC เขาก็จะมีนี่ เนี่ยลายนามอันนี้คือใบฝอยของวัดนะครับนี่ลายนามเลยนะครับผู้ที่มาปลุกเสกเยอะแยะมากมายนะครับนี่ หลวงพ่อขวัญเนี่ยนะครับนี่หลวงพ่อจวนนี่ฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลวงพ่อทองอยู่หลวงพ่อเกต หลวงพ่อทองปิวหลวงพ่อแพรเนี่ยฮะหลวงพ่อบุญมาหลวงพ่ออุตตมะเยอะ นี่นะครับหลวงปู่รอดหลวงพ่อเปลืองนะครับหลวงพ่อพิมพาหลวงพ่อลำไยครูบาฟักเห็นไหมฮะนี่หลวงพ่อสนมนะครับนี่หลวงปู่พรหมามาหมดนะครับนี่นะฮะนี่รูปนะครับเก่งๆทั้งนั้นนะครับอันนี้เนื้อเงินก็มีเนื้อเงินแพงมากหลายหมื่นนะครับ FC ก็พูดถึงคร่าวๆกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูองค์พระแต่ละองค์นะครับ FC นี่ FC ชอบองค์ไหนก็จัดไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละองค์ศึกษาไปพร้อมๆกันเนาะ FC มาเดี๋ยวจะขยายนิดนึง เนี่ยนะฮะ พระทุกองค์นะครับจะต้องมีฝ้า นะครับอันนี้เนี่ยองค์นี้เนี่ยถือว่าผมมองว่า จะ ขี้เหร่กว่าเขาหน่อยเดี๋ยวผมเอาก่อนนะครับ5 นาที นี่เห็นไหมครับนี่เขาจะมีรอยอุดลักษณะนี้เห็นไหมครับนี่อุดแล้วก็ใส่ผงเข้าไปแล้วก็อุดปิดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับนี่เห็นไหมในช้างคู่ทุกพิมพ์จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ FC เห็นไหมฮะนี่แล้วเนื้อเขาเนี่ยนะครับนี่จะต้องเป็นตามุ้งนะครับนี่ไม่เรียบไม่เสมอนะครับในพระเก๊แต่ละองค์เนี่ยนะครับนี่เขาจะผิวเนี่ยจะเรียบๆหน่อย นะครับนี่ถอดจากองค์ต้นแบบของกำนันวิรัตนะครับนี่เห็นไหมฮะตาเนี่ยเขาจะเป็นรอยขีดบนเหนือตาแบบนี้เลยนะครับนี่ เหลืองอมเขียวคลาสสิกมากนะครับ FC คลาสสิกมากๆเลยนะครับอยู่ที่FC จะชอบว่าชอบองค์ไหนเนาะ นี่คลาสสิกอันนี้องค์แรกผ่านไปนะครับองค์แรกผ่านไปนะนี่ องค์นี้ก็สภาพหย่อนสวยนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ถึงว่าขี้เหร่นะครับนี่จมูกโด่งๆเลยนะครับ FC จมูกโด่งๆเลยนะนี่เห็นไหมฮะนี่ตาเป็นหมวกแก๊ปเลยนะครับนี่ องค์นี้เอา 4,000 บาทนะครับพร้อมกล่องเนาะพร้อมกล่องนะครับเดี๋ยวเลื่อนไปทีละองค์นะครับ FC นะฮะ 4,000 บาทพร้อมกล่องนะครับ FC เอาองค์ไหนก็บอกราคาผมได้เลยว่าพี่ต้องการองค์นี้นะครับนี่ดูองค์นี้นี่สวยหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่แล้วดูนะครับนี่ดู เห็นไหมนี่ดูจมูกนะครับดูคิ้วดูตาดูปากนะครับตาเป็นหมวกแก๊ปทุกองค์นะครับตาจะต้องเป็นหมวกแก๊ปทุกองค์นะครับหน้าตาเนี่ยเห็นไหมฮะคมชัดลึกจมูกกลมๆนะครับปากจะยิ้มเสยะ นะครับนี่เห็นไหมตำหนิในพิมพ์เนี่ยมีทุกองค์เห็นไหมครับรอยแผลบนหน้าผากเห็นไหมฮะนี่เส้นคอตึงๆนะครับแล้วก็นี่คราบเบ้าคราบแป้งนะครับสะเก็ดไฟจากการหล่อนะครับมีทั่วองค์พระเลย เห็นไหมฮะ นี่รอยอุดชัดเจน นะครับนี่จำไว้ให้ดีนะครับจำไว้ให้ดีจำให้แม่นจำพิมพ์จำเนื้อนะครับจำให้แม่นเลย นะครับ นี่โอ้โหองค์นี้สวยมากนะครับนี่องค์นี้สวยมากๆนี่ 5,000 บาท นะครับองค์ที่2 5,000 บาท นะครับ องค์ที่3นี่พระพร้อมกล่องให้กล่องไปทุกองค์นะครับ นี่องค์ที่3นี่สวยไม่แพ้กันเห็นไหมครับ FC เห็นไหมนะครับบนเหนือตาเนี่ยนะครับนี่บนหางคิ้วเนี่ยเขาจะมีเหมือนกันเห็นไหมนะครับตำหนิในพิมพ์นะครับแล้วดูเนื้อเป็นระยิบระยับเลยเห็นไหมครับนี่เนื้อพระแท้ของช้างคู่จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของทองคำเนี่ยโอ้โหเป็นน่าจะร่วมๆเกิน10 บาทนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับ ชาวบ้านและคนรวยนะครับนำบริจาค นะครับและเพื่อหลอมนะครับ นี่นะฮะเกิดจากความศรัทธาของญาติโยมล้วนๆเลยนะครับ FC เห็นไหมนะครับนะฮะเอาสมบัติส่วนตัวมาหลอมพระเนี่ยโหกุศลแรงมากนะครับ FC ทำให้เราเนี่ยได้มาสะสมกันนะครับพระองค์ทุกองค์เนี่ยก็จะมีเนื้อทองคำเห็นไหมองค์นี้ก็แก่ทองคำเลยเห็นไหมฮะ นี่ นะครับสวยๆเลยนะฮะสวยๆเลยนะครับนี่หน้ากลมๆแก่ทองคำด้วยองค์นี้นะครับองค์ที่3นะครับ 5,300 บาทนะครับ 5,300 บาท เนี่ยพระลังเก่าทั้งนั้นนะครับพระลังเก่าทั้งนั้นนะครับแล้วก็ <laughs> เขาแกะซีมไว้อย่างดีเลยเห็นไหมผมก็มาแกะให้ FC ดูนี่องค์นี้สวยๆเลยองค์นี้น่าจะสวยสุดแล้วนะครับ FC นี่ผิววิ่งเลยองค์นี้ก็แก่ทองคำเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ยถ้าผิวแบบเนี้ยแก่ทองคำทองคำเยอะมากๆนะครับนี่เห็นไหมนี่รอยตานะครับแล้วก็มีเม็ดตาด้วยโอ้โหคลาสสิกนะครับนี่เหมือนหลวงพ่อเงินมีเม็ดตาเลยเห็นไหมฮะนี่องค์นี้ผมจะชอบกว่าทุกองค์เลยที่ผมซื้อมานะครับ นี่โอ้โหเดิมองค์นี้เดิมเดิมมากนะครับดูโอ้โหดูผิว โอ้โหสวยสวยองค์นี้สวยมากครับนี่ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทนะครับนี่แล้วแต่ FC จะชอบนะครับ 5,500 บาท แล้วก็องค์นี้นะครับนี่สวยๆพอๆกันเลยนะครับโอ้โหสวยเหมือนกันเลย นะครับไม่แพ้กันนะโอ้โหดูทองสิครับนี่น้ำทองแบบเนี้ยครับแก่ทองคำนะครับและหล่อแรกๆด้วยนะครับนี่เส้นคอใหญ่แบบนี้หล่อแรกๆเลยนะครับนี่มีเม็ดตาอย่างเงี้ยครับเห็นไหมโอ้โห นะครับนี่หล่อแรกๆเลยนะครับนี่ น้ำทองหลายๆแบบเนี้ยโอ้โหเนี่ยช้างคู่เนี่ยเขาเรียกว่าจริงๆเนี่ยเราไม่เคยเห็นนะผมก็ไม่เคยได้ผิวแบบนี้มาสักทีนะครับถ้าไม่ได้ลังเก็บมาเนี่ยผมแบ่งลังมานะครับ 2-3 วันมานี้ผมก็เข้าลังเซียนนะครับเพราะว่าถ้าไม่เข้าเราก็ไม่ได้ของหลักมาอย่างเช่นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเนี่ย EP ที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่เข้าลังไม่มีใครมีเอามาแบ่งปันหรอกครับช้างคู่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเจอเนี่ยเราก็เจอเฉพาะพระพิมพ์ธรรมดาที่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับกลางๆแต่ได้ผิวแชมป์เนี่ยนะฮะจะต้องมีในลังเท่านั้นแหละครับ FC ลังที่เขาเก็บไว้นะครับนี่นะฮะองค์นี้ 5,500 บาท นะครับ 5,500 บาทนี่ เดี๋ยวผมจะลืมตำแหน่งไหมเนี่ย ไม่น่าลืมอ่ะ นี่ นะครับ FC นี่ แล้วแต่ FC เลือกเลยนะครับว่าจะชอบองค์ไหนนะครับ 4,000 นะครับ 5,000 นะครับ 5,300 5,500 5,500 นะครับนี่ FC นี่นะฮะ แล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบเลยนะครับพระเนี่ยสวยทุกชิ้นนะครับดูเห็นไหมนี่สวยทุกชิ้นเลยนะครับแล้วแต่ FC จะชอบองค์ไหน นะฮะนี่องค์ 5,500 ก็จะวีดวิงวิงหน่อยนะครับ FC ก็ EP นี้ก็มีมาแบ่งปัน FC เพียงเท่านี้นะครับมาศึกษาพร้อมสะสมกันใครมีหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่นึกถึงผมได้เลยนะครับส่งมาขายผมได้เลยนะครับก็เว้นช่องส่วนต่างให้ผมสักองค์ละ500ผมจบให้นะครับ FC ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นค่าแรงนะครับผมจบให้นะครับส่งมาขายได้เลยนะครับ FC ผมยินดีรับใช้ก็เหมือนเดิมนะครับณสักเหล็ก 0835936287 นะครับเบอร์นี้นะครับ LINE และเบอร์ นะครับเลขเดียวกันเลยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยรับประกันพระแท้มีเก็บเงินปลายทางนะครับ FC มีการเก็บเงินปลายทางเนาะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณ FC แล้วก็เดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่เนาะสวัสดีครับ